อยากเริ่มทำอสังหาแต่ก็ไม่ค่อยจะมีเงินยุคนี้ทำได้อย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณนักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนพี่เต๊ะคุยนะครับว่าเฮ้ยวันนี้เด็กรุ่นใหม่อยากจะเข้ามาอสังหาเยอะมากแต่โหไม่ค่อยมีตังค์ตังค์ก็น้อยจะเริ่มต้นยังไงหรือว่าทำได้หรือเปล่าในยุคนี้ครับ
ครับผม อืม ครับ อ่า โอ้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่ก่อนพี่เริ่มเนี่ยไม่มีตังค์นะ เออเริ่มจากทำงานประจำก่อนใช่ไหม แล้วเราก็ไปอ่านพวก Rich Dad Poor Dad ถูกไหมเอา step ที่พี่คุ้นเคยแล้วกันอันดับแรกก็ ซื้อคอนโดใช้กู้เอา
ก็คือถ้าคุณตามประจำอยู่มีเครดิต
อ่า มีเครดิต
เดินบัญชีมาดี
ใช่แล้ว
จ่ายตรงทุกอย่างมันก็กู้ได้แหละ
ตาม step เลย กู้ได้ใช่
ประมาณ 20,000 บาทเนี่ยตั้งประมาณล้านสี่ล้านห้าโดยประมาณนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับพอกู้เนี่ยนะครับพอเรากู้มาแล้วใช่ไหมครับแล้วเวลาราคามันขึ้นเนี่ยเราขายเราก็ได้กำไรแล้วสัก200,000 300,000อย่างห้องแรกที่ผมทำเนี่ยได้กำไรมาเกือบล้าน
อ๋อกู้
ตอนนั้นซื้อมาประมาณ2 ล้าน ขายไปประมาณเกือบเกือบ3 ล้านแล้วก็มีระหว่างที่สมมติว่าเราซื้อคอนโดมา2
อืม
ล้านถูกไหมครับแล้วก็ปล่อยเช่าได้เรือนเราประมาณสัก15,000เราผ่อนประมาณสัก13,000
อืม
เราต้องดึงผ่อนให้มันนานๆหน่อย เสร็จแล้วเนี่ยพอราคาคอนโดมันขึ้นไปเกือบล้านขึ้นไปเกือบล้านปุ๊บเนี่ยครับเราก็ขาย
อืม
ได้กำไรมาเกือบล้านอ่า
ก็แปลว่าถ้ามีแค่เครดิตมีแค่เงินเดือนเนี่ยนะจังหวะดีๆเนี่ยในช่วง5
อืม
ปีเนี่ยอาจจะได้เงินล้านมาก็ได้เป็นไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เวอร์เลยเป็นไม่ได้โดยที่
อ่าใช่เป็นไม่ได้เลยไม่ได้เวอร์
ไม่ได้มีตังค์ด้วยนะเริ่มจากเครดิตนี่แหละอันนี้คือจะเทียบได้คือว่ากู้ซื้ออสังหาที่เหมาะสมถือประมาณร้อยวันหนึ่งก็จะจับเงินล้านได้ไม่ยาก
ใช่ อ่า อืม อืม เอาสบายสบายได้เลยอืม
ต่อไปถ้าไม่ใช่การกู้ซื้ออะไรแบบอย่างอื่นมีไหมฮะ
โอ้โหก็ทำได้อาจจะเป็นเช่ามาแล้วก็ปล่อยเช่าต่อ
เช่าช่วงใช่ไหมเขาเรียกเช่าช่วงไหม
เช่าช่วงเช่าช่วงเช่าช่วงอย่างพูลวิลล่าอย่างเงี้ยที่ผมทำที่พัทยาใช่ไหมโครงการไอนาลาที่คิมเคยไปพักถูกไหมจริงๆผมเป็นเจ้าของโครงการเราก็ขายไปให้ลูกค้าเป็น
ครับ
investor ซื้อแต่คราวเนี้ยลูกค้า investor เนี่ยครับปล่อยให้อีกคนหนึ่งเช่า
อืม
คนเนี้ยเช่าไปใช่ไหมครับเดือนละประมาณสัก120,000
อืม
แต่ว่าไปปล่อยเช่ารายวันต่อวันละ18,000จริงๆเขาก็มีเงินแค่ประมาณ120,000เพื่อจ่ายค่าเช่า
อ๋อ อืม
แล้วก็เอาไปบริหารรายวัน สมมติว่าเขาปล่อยเช่าได้ประมาณสัก20 วัน
อืม
มันได้ประมาณ300,000กว่าบาท
ครับ
หักนู่นหักนี่แล้วเนี่ยอาจจะเหลือเกือบเกือบแสนนะต่อเดือน
อันนี้แค่ห้องเดียวแต่จริงปกติคนเช่าเนี่ยจะเช่าแบบหลายอัน
แค่หลังเดียว เช่าสี่หลังห้าหลังมันจะได้คุ้มค่าพนักงานแม่บ้านคนเช็คอินอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็คุ้มค่าการตลาด
อ่า เวลาต่อรองก็ต่อรองได้ค่อยๆขยับขยายได้นะครับผมว่านี้เนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะชอบก็ได้พี่เต๊ะเพราะว่าอาจจะเข้าใจโลกออนไลน์ทำสื่อมีเดียออนไลน์เป็นทำ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ อ่า อืม
TikTok หรือว่าถ่ายรูปสวย
อ่าใช่
แต่ว่าในมุมของนักลงทุนอ่ะผมเข้าใจเลย ซื้อแล้วไม่อยากจะยุ่งละ
อยากอยู่เฉยๆใช่
เขาไม่น่าจะมีงานของเขาสมมติว่าบางคนน่ะก็ทำงานประจำอยู่บางคนก็ทำธุรกิจอยู่
ใช่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
บางคนอยู่กรุงเทพก็จะได้อย่างไกลนะ
อ่า ใช
มัน่ก็เหนื่อยดูแลดังนั้นเนี่ยเขาจะหาคนคนนึงที่แบบมาเช่ายาวไปเลย
ใช่ใช่ อือฮึ
แล้วก็ปีนึงไม่ต้องไปดูอ่ะเออดูแลให้หน่อ่ยแล้วเขาก็คนเนี้ยเอาไปปล่อยเช่าต่อเห็นไหมว่าความพอใจมันไม่เหมือนกัน
ใช character คนซื้อเป็นอย่างที่บอกเลย
อืม
ก็คือว่าเขาซื้อมาเนี่ยแล้วเขาก็อยากได้รายได้เพราะว่าถ้าซื้อ18ล้านเช่าได้เดือนละ120,000เนี่ย
โอเคแล้วนะ
ก็ถือว่าสูงนะ
โอเคแล้วก็ดีดีกว่าแบบในคอนโดอะไรเงี้ยแล้วนะ
สูงนะ อ่าใช่ใช่แล้ววันที่เขาอยากมาพักก็มาพักเองได้ก็สบายสบาย
ก็แปลว่ามันมีจุดที่เห็นอยู่เราต้องตอบโจทย์ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมีความที่แบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยคนนักลงทุนอยากจะซื้อแล้วอยู่เฉยๆ
อือฮึ อ่าใช่
เครดิตเขาดีอยู่แล้วนะกำไรเขาพอใจแล้ว
ใช่ ใช
แต่เว่ลาเขาเนี่ยต้องทำอย่างอื่นที่ได้เงินมากกว่าเขาอาจจะ active เงินมากกว่าก็ได้นะแล้วเขาต้องการคนดูแลเนี้ยเป็นการเช่าช่วงก็คือเหมือนเราดูแลอสังหาให้กับคนนักลงทุน
อือฮึ ครับ อือฮึ
บางคนจะเป็นพูลวิลล่าก็ได้บางคนจะเป็นคอนโดก็ประมาณก็ได้นะมันแล้วแต่คอนโดเทลก็ได้หมดกันหมดมันแล้วแต่จะเป็นบางคนเป็น
อ่าทำได้ทำได้ ใช่ใช่
ทำอะไร shop ก็ได้ร้านค้าขายของมันได้หมดเลยปล่อยเช่าช่วงเซ้งร้านโอ้มันเยอะมากนะครับต้องใช้ทักษะตัวเองแล้วลองปลักอินกับฝั่งนี้ก็ได้
อืมใช่ ใช่ ใช่ใช่ อืม
อันนี้คือข้อ2
อ่าเข้าช่วง
ต่อไปข้อ 3นะพี่
ข้อ3ใช่ไหมครับอาจจะเป็น flip flip เนี่ยแต่ว่าต้องใช้ความสามารถสูงนะ flip กับนายหน้าเนี่ยมาคู่คู่กัน
อืมยังไงฮะ
นะครับอย่าง flip ใช่ไหมสมมติว่าเราไปเจอห้องที่ดีราคาที่ถูกสมมติว่าราคาตลาดมัน1.2 ล้าน
อืม
ถูกไหมครับแล้วห้องเนี้ยขาย850,000เราก็ขอจองเขาไว้ก่อนเลยสักประมาณ20,000 50,000
ก็คือจ่ายแค่จองเดียว
จองอย่างเดียวแล้วเซ็นสัญญาไว้สัก6
ไม่ได้โอนไม่ได้โอน
เดือน
คือก้ตัวเองกู้ได้แบบไม่รู้
แล้วก็ต้องรีบเอาไปูขาย ไม่ได้เดี๋ยวนี้กูไม่ได้
ไม่ได้เออคือกู้ไม่ได้ด้วย
เราไม่โอนเข้า
ฮะ
แล้วก็จ่ายเงินเขาไปก่อนสัก50,000
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ไปขาย1.2 ล้าน แต่เราอาจจะต้อง renovate นิดหน่อยนะให้มัน
อืม
สภาพดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้ใช้ความสามารถสูงอันดับแรกต้องหาทรัพย์ประเภทนี้ให้เจอก่อน ว่าขายต่ำกว่าราคาตลาดถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็เจรจาต่อรอง
อ่า
เจรจาต่อรองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไป renovate อีกแล้วก็จะทำไปในระยะเวลาอันสั้นถูกไหมครับเพราะว่าเราจะเซ็นสัญญาระยะแบบเซ็นสัญญาแล้ว3 ปีคงไม่ได้เจ้าของเขาก็อยาก
5 เดือนเลยไหม สักกี่เดือน 6 เดือน
6 เดือนเฉลี่ยเนี่ย 6 เดือนนี่ก็ max แล้ว
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเจ้าของก็ต้องได้แบบโอกาสจากเจ้าของแหละเจ้าของก็คิดว่าหนึ่งคืออย่างน้อยก็มีคน
อื ม อืม ครับอืม
renovate ให้วะ
ใช่
ถูกไหม
อืม
ก็ต้องแบบ renovate ให้ก็คือมีความเสี่ยงคนละด้านเจ้าของก็บอกว่าโอเค
อ่าฮะใช่
ก็ผูกขายไป6 เดือนขายไม่ได้ขายไม่ได้เลยต้องขายกับเธอคนนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ ใช่อือฮึ
ในคนนี้เนี่ยก็ต้อง renovate ก็ต้องลงทุนเรื่อง
อ่า
renovate ก็คืออาจจะใช้เงินไม่เท่าไหร่แต่พอขายได้แล้วคนนี้เยอะไหมกำไรเยอะไหม
ครับ โอ้กำไรเยอะก็สมมุติว่าอย่างห้องเมื่อกี้วาง50,000กำไร300,000
อ่า
หรือว่าถ้าทำสเกลใหญ่ๆเลยนะก็ทำบ้านเลยแต่บ้านเนี่ยจะขอปีหนึ่งเพราะว่า
อ่า
renovate ก็ประมาณ4 เดือนแล้ว
อืม
ก็คือวางมัดจำไว้ก้อนนึงแล้วก็เอาเงินไป renovate บ้านแต่ renovate เป็นล้านเหมือนกันนะบ้านเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเริ่มต้นเอาคอนโดห้องเล็กๆเงี้ยครับเพราะว่า
อืม อืม อืม
renovate คอนโดไม่เกิน3-4 หมื่นทาสีปัดฝุ่นเก็บห้องน้ำอะไรพวก
ข้อดีของ flip อย่างเงี้ยคือว่ามันไม่เสียเรื่องของค่านายหน้าไม่เสียเรื่องของภาษี
เนี้ย ใช่
ไม่เสียเรื่องของค่าโอนเพราะว่ามันเหมือนโอนไปอีกคนหนึ่งเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านมือเขาอะนะครับมันก็
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทำให้ต้นทุนการเปลี่ยนมือน้อยกว่าที่แบบซื้อมาถือก่อนหนึ่งหัวซื้อก่อนแล้วก็กว่าจะสองรอบเนี่ยสองเด้ง
อืม อืม ใช่โอ้สองรอบด้วยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าก็ต้องแม่นเรื่องของราคาจริงๆซึ่งจริงราคามีนะผมเคยไปดูทรัพย์กรมบังคับคดีถูกกว่าตลาดประมาณ 30% เห็นตาตาตำตาแต่อาจจะไม่ค่อยสวยนะต้องไปปรับปรุงให้เป็น
ใช่ อืมอืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ จริงๆทรัพย์ที่จะ flip ได้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันคืออาจจะกำลังติดกรมบังคับคดี
อืม
หรือมีสภาวะหนี้ที่เขาขายไม่เป็นขายไม่เก่งไม่รู้ว่าจะทำยังไงหรือบางทีเจ้าของเนี่ยอาจจะกลับต่างจังหวัด
อ่า อ่า
แล้วทิ้งห้องไว้ที่กรุงเทพเนี่ยครับแล้วก็ไปทำดีล
หน้าตาไม่
flip ได้อะไรเงี้ย
หน้าตามันดูไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยไม่ค่อยสะดวกใจผมเข้าใจเวลาคนซื้อบ้านเนี่ยบางครั้งเห็นความไม่สวยมันซื้อไม่ลงนะเว้ยต่อให้ถูกมันซื้อไม่ลงคนที่ไม่เคย
อ่าใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่
renovate มันไม่กล้าซื้อ
ใช่
มันเรื่องของจิตใจพอสมควรนั้นเนี่ยเราจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายล่ะข้อสี่
ใช่ใช่ อ่าครับผม สุดท้ายนี่ต้องเป็นนายหน้าแน่นอน
อันนี้
นายหน้าแน่นอนเลยนะครับ
ชัดเจน ยังไงฮะ
ก็คือการเป็นนายหน้าเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นข้อดีนะมันเป็นการ active ก็จริงแต่ว่าเราก็จะได้ความรู้ถูกไหมครับสมมติเราได้ค่าคอม3%ล้านหนึ่งได้30,000ใช่ไหม10 ล้านได้300,000
เยอะอยู่นะ
อ๋อถือว่าเยอะนะแล้วเราก็ได้อะไรได้ความรู้ว่าอสังหาแบบไหนดีอสังหาแบบไหนขายได้ถูกไหมครับ
อืม
ย่านไหนขายดีห้องไหนขายได้พอเราได้ความรู้แล้วเนี่ยเอาความรู้ตรงนั้นมาทำเป็น flip ต่อได้
อืม
แล้วก็ไปต่อในส่วนอื่นๆได้การเป็นนายหน้าถือว่าดีมากๆเลย
เพราะว่าถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยใช้เงินน้อยสุดเลยอันอื่นใช้เงินเยอะนะไอ้ด้านเนี่ยใช้ไม่ใช้เงินเลยแล้ว
อืม ใช้เงินน้อยสุด ใช่ ไม่ต้องใช้เงินเลย
ใช้กันน้อยมากแต่พอขายทรัพย์ได้เนี่ยได้แบ่ง3%
ใช่ใช่
เดือนนึงเนี่ยขายทรัพย์ใหญ่สามทรัพย์นี่ก็เป็นล้านเหมือนค่าคอม
อ่า ใช่แล้วดีลดีๆเนี่ยมันก็มาจากผ่านนายหน้านี่แหละถูกไหมบางทีนายหน้าก็ผันตัวเป็นนักลงทุนเองมาทำ
เออ
flip เองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
คือเขาบอกว่าถ้าพูดถึงธุรกิจหรืออาชีพที่ทำเงินหลักล้านได้นะเป็นหนึ่งในนั้นนะแล้วก็ต้นทุนน้อยอันนี้คือเป็นได้จริงๆผมเห็นนะหลักล้านนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเยอะนะเยอะมากเพื่อนๆกันมาว่าเยอะได้
อือฮึ อือฮึ โอ้ใช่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  อ่าฮะอ่า โอ้ใช่ใช่ใช่เคสหนึ่งอย่างเงี้ยครับบางทีบางเคสหลายสิบล้านค่าคอมก็เป็นล้าน
และอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือว่านอกจากขายแล้วว่ามันจะมีเรื่องของการทำพวกแก้ไขฝากด้วย
อะไรเงี้ย อ่าใช่ใช่เลยบางทีนายหน้าเนี่ยครับคืออาจจะได้สองเด้งสามเด้งได้อันดับแรกเลยเนี่ยสมมติว่าลูกค้าเอาทรัพย์มาฝากเราใช่ไหมฝากขายระหว่างฝากขายเนี่ยขายไม่ได้ก็เอาทรัพย์เนี่ยมาขายฝากหรือจำนองก่อนนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมไปก่อนรอบหนึ่ง
ได้ลองหนึ่งละ
พอได้ค่าคอมไปก่อนรอบหนึ่งปุ๊บเอามาขายต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอาจจะ flip ต่อได้นะมันเป็นจุดตั้งต้นที่ดี
ก็เรียกว่าได้หลายเด้งนะทั้งความรู้ก็ได้
ในการไปต่อใช่ อืม
เงินเนี่ยได้อยู่แล้วสามสุดท้าย connection ผมว่ารู้จักนายทุนรู้จัก
เอา ใช่
คนขายเพราะคนขายอ่ะถ้าเป็นคนรวยนะมีทรัพย์เยอะ
โอ้ใช่ใช่
ไม่พอมีเพื่อนอีก
ใช่
คุณทำตัวดีเมื่อไหร่อ่ะมันจะยิ่งส่งต่อไปเรื่อยๆเลย
ใช่ถ้าเราบริการเขาดีนะมีลูกค้าเคสหนึ่งก็คือ เป็นเหมือนอย่างนี้เลยเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดฝากน้องแอมเอาไว้แล้วฝากไว้นานแล้วเจ้าของคอนโดก็อยากใช้เงินก็มาจำนองผมไว้ก่อนแล้วก็ฝากน้องแอมขายต่อปรากฏว่าขายได้ถูกไหมคนซื้อก็ฝากให้หาคนเช่าให้อีก
อืม
แล้วคนซื้อก็ประทับใจน้องแอมก็เลยเอาทรัพย์ของตัวเองเนี่ยมาฝากน้องแอมด้วย ยิ่งรู้จักคนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้
เยอะแยะ
connection กว้างขวาง
ก็คือทำให้ดีอ่ะ
อ่าใช่
บางครั้งอ่ะวันแรกในหน้าอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ว่าทำดีไปเรื่อยโหมันสะสมจริงบารมีมันขึ้นจริงๆ
มันสะสม มันสะสมครับมันสะสม
ผมจะต้องเกรงใจในหน้าเลยนะบางครั้งอ่ะเพราะว่าเขาเอาเงินมาให้เรานะ
แล้วก็เกรงใจเกรงใจเหมือนกันเพราะว่า
เออ ดูกลัวไม่เอามาให้
คัดซับคัดดีๆเนี่ยเขามีนักลงทุนหลายคนเนี่ยไอ้ทำไงเขานึกถึงเราก่อนให้ส่งให้เราอะไรเงี้ยครับ
เออ อย่างเงี้ยอันนี้คือสำคัญนะครับนั้น
ใช่
การติดอาวุธในหน้าสำคัญมากต้องมาเรียนนะครับ
อืม ต้องมีความรู้
พี่เต้เนี่ยมีคอร์สขายฝากด้วยยังไงบ้างพี่
ใช่ใช่มีวันที่25 26พฤศจิกายนนี้จริงเราสอนมาเกือบ10 ปีแล้วนะมีนายหน้าเข้ามาเรียนเยอะแยะในคลาสเนี่ยก็มีทั้งนายหน้านักลงทุนมือใหม่เนี่ยครับก็จะได้ connection กันไปแล้วก็ได้ความรู้เอาไปเสริมทัพสำหรับการเป็นนายหน้าขายฝาก
ผมเรียนมาแล้วคอร์สนี้นะ
อ่า อ่า ครับ
บอกเลยว่าเรียนจบปุ๊บทำเป็นแน่นอนผมแม่งมีเวิร์กช็อปนั่งกันแบบ
อ่า ถูกไหม
จดๆผมไม่ปวดกระหม่อมเลยต้องนั่งคิดเลขกด
เออ อืมอืม
บอกเลยว่าจบทำเป็นเลยแล้วได้ตังค์เร็วมากเพราะว่าหนึ่งคือพี่เต๊กได้ทุนด้วย
อ่าเรารับเองได้
ก็คือ พอมีในหน้าเนี่ยคุณก็ได้ไปหาทรัพย์ปุ๊บส่งนายทุนเลยจบ
อ่า อ่าจบเลยฮะ
ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนั้นถ้าใครสนใจนะ
ใช่ครับ
add ไลน์ที่ @kimpropertylife ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับใช้ไม่จอนี้มาจะมีส่วนลดพิเศษแต่มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย
เดี๋ยวมีของแถมเพิ่มให้ด้วย
ขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าคุณพี่เต้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่า ครับผมครับผมสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ